เต็งได้ไหมเต็งอยู่ทอสะท้อน
อ๋อเออใช่ใช่
ครับ
ตอนนี้น้องก็มาอยู่หลายคนกันนะ
ครับก็เนี่ยพี่ตุ้นพาคณะอยู่ครับนี่ผีเขาเป็นบ็อกเซอร์มา
อ๋อ
คน
อ๋อ
แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ คนแถวนี้เรียกว่า
มาโจ้โป
มาเจ้าโป๋ก็คือเจ้าแม่ทับทิม
เจ้าแม่ทับทิมที่แถวกรุงเทพเขาเรียกกัน
อ๋อนั่นเอง
ครับวันนี้วันเกิดของแก
ครับ
ฮัลโหลครับ
มาแซยิดเจ้าแม่
ฮัลโหลครับพี่
มาเจ้าโป๋
ครับในใจครับพี่โทรมาถ่ายรูปเลยนะ
อันนี้ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ
ภาพจิตร ของโบราณ
คือมีอยู่นานแล้วแล้วกรมศิลป์
มีอยู่นานนะกรมศิลป์มาตกแต่งบูรณะใหม่
มา อ๋อมาบูรณะเมื่อไม่นานนี่เอง
ครับเพิ่งเสร็จไป มาตกแต่งประมาณ3 เดือนนะ
ศาลเจ้านี้น่าจะมีอายุสักเท่าไหร่แล้วครับ
ดู ไอ้ ช่วยพระราชทานครับ
ครับ
รัชกาลที่5
ไหน มีถ้วยพระราชทานตั้งแต่
กระถางธูปครับ
กระถางธูป
รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่5เนี่ย
ครับกระถางธูปใบนั้นเหรอฮะ
ครับ ภาษาแถวนี้เขาเรียกหลอครับพี่
โอ้โห ก็เอาละครับ
อันบน
ไม่ต้องคุยเรื่องความเก่าแก่แล้วครับเพราะว่า
นี่
ไม้ เกมานานแล้วแถว ข้างล่างจบรุดซึ่งผมจึงโดนต้อไม้เนี่ยต่อการเมื่อทำพิธีเปิดได้
อ๋อไปอ๋อไหม ทำแค่นี้ครับผม
ทำ
องค์จริงคือองค์ไหนฮะองค์หน้าหรือองค์ข้างบน
เหมือนทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
แบบองค์โบราณนั่นกูองค์ไหนครับส่วนโบราณนั่นครับ
องค์โบราณ
องค์บนใช่ไหมครับ
องค์บน
เหรอองค์บนเนาะ มีแห่มีอะไรไหมครับ
มีงานจำปีเดือน3แห่เกไหว้เต่า
อ๋อนี่นะครับ
นี่คือนี่มีพิธีกรรมอะไรบ้างอะครับ
ทีนี้งานสวดมนต์อย่างเดียว
โอ้เชื่อไหมเลยที่ผมโอเปียเออ
โอเปีย
วันนั้นเข้าไปสำนักงานเนี่ยผมว่าเดินเข้ามาผมคุณจูนวะโกเปียมาเนี่ย
เพิ่งมาจะจังหวัด กรมศิลป์มาซ่อมแบบว่ารูปด้านหลังชำรุด
อ๋อ ครับ
กรมศิลป์ก็มาซ่อมเสร็จก็ เราทำการแบบว่าเอาศีลออกก่อนเสร็จแล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยก็ปิดตาเดี๋ยวจะทำพิธีเปิ
อื
ดศีลขึ้นนี้
มครับครับคืนนี้นะ
ศีลในที่นี่ก็คือเหมือนจิตของเทพอะครับพี่
เจ็ด
ครับ
ตอนนั้นกูเบียกันด้วย เข้าไป รับเขตสนามบินนะครับ มา เข้าไปรับในเมืองจีนเนาะเป็นหนังเครื่องบินมาแล้วก็ไปรับเขตสนามบินเลยทางล่วงเห็นตกใจเลยบอกเปิดประตูนึง
ครับ ครับ เห็น
นำมาของเนี่ยมาแบบ ตะกายแทรกไปอยู่นี่เลย
ไวอย่างนี้เลย
ทางล่วง ให้กระจิตทางล่วง
ปล่อยเลย
ทางล่วงเป็นคนโบ้เลย
ครับ
ทางล่วงน้ำตาลปากกายแทรก
ครับ
องค์เล็กข้างหน้านี้ใช่ไหมครับ
องค์นี้นะ
ครับโมมาจากประเทศจีนนานยังครับ
จากเมืองจีน นานนะครับ
อืม
พอศาลเจ้านี้เรากินผักมา ก็เอาไอ้ ธูปมาจากไอ้ของไอ้ศาลเจ้าไอ้กระทู้
ครับ โอ้โห
30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปี